Character ของป่านนะครับก็จะเป็นลักษณะของ ลูกผู้ชายคนหนึ่ง นะครับที่ ออกจากบ้าน ไปตั้งแต่อายุสิบกว่าๆคือสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะครับแล้วก็โตมาอยู่ในท่ามกลางของสิ่งแวดล้อมที่เป็น ลักษณะของหมู่โจร แล้วก็พอ วัยสามสิบกว่าๆเนี่ยก็ ร่วมกับเพื่อน นะครับเป็นโจรกันแบบโจรจริงๆแต่ มีสิ่งที่ดีอยู่อย่างหนึ่งคือนิดเดียวมีความคิดอยู่นิดเดียวเท่านั้นก็คือ มีความกตัญญู นะครับรักแม่ รักน้องรักครอบครัวแค่นั้นเอง คือตอนนั้นผมถูกถูกสั่งให้เล่นมาจากชื่อเรื่อง โดยส่วนตัวผมเป็นคนเกิดวันเสาร์ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเป็นเรื่องที่ผมผมไม่ได้อ่านบทอะ แล้วผมรับเล่นมันถูกดูดเข้าไปเล่นอันนี้คือต้องพูดเรื่องจริงก่อนนะแล้วหลังที่ผมอ่านบทผมบอกโอ้ตายละ อย่างนี้เลยเหรอเรื่องนี้คือไม่เล่นไม่ได้อะ มันคือหลังจากที่เราอ่านบทแล้วเรารู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง ในโลกใบนี้ มันเป็นมุมบางมุม อยู่ในหลืบด้านมืดในซอก ของมนุษย์จริงๆมันเป็นเรื่องของ คน กับคำว่ากิเลส แล้วสิ่งที่เรากำลังทำคือ เราทำให้ดูเป็นตัวอย่างนี่คือตัวอย่าง ที่ไม่ดีนะเราไม่ได้ให้คุณเอาเป็นเยี่ยงอย่าง เพราะสุดท้ายท้ายสุดเนี่ย ทุกอย่างในโลกนี้มันจะมีบทสรุปแล้วก็ผลลัพธ์ของมัน ซึ่งผมเชื่อว่ามันเป็นอุทาหรณ์ สอนใจไม่ว่าจะเป็นตัวเรา หรือคนในสังคมหรือคนคนที่ได้มาดู มันคือความเสี่ยงที่ ที่คุ้มค่าแล้วก็น่าประทับใจ โถก็ผมเชื่อว่า ก็สุดยอดของของการแสดงทั้งหมด คือผมว่าไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองเป็นเลเป็นเต้นะครับเป็นอาสะอาดนะครับแล้วก็ คุณแม่ นะครับแล้วก็รวมถึงน้องทรายเนี่ย คือทุกอย่างมันกลมหมดเลยอ่ะมัน มันเหมือนแบบถูกสร้างมาเพื่ออยู่รวมกันอ่ะ ผมพูดได้แค่เนี้ย คือบางอย่าง ถ้าไม่มีคนทำมันก็ไม่เกิดขึ้น บางอย่างมีคนทำ แล้ว ไม่มีการสานต่อ มันก็จะไม่ไม่ได้ออกมาเป็นเป็นเหมือนทุกวันนี้ คือเราก็พยายามพอหลังจากที่เสร็จเกือบสามปีก็ทำประชาวิจารณ์ทำอะไรต่างๆแล้ว คือเราลุยอะลุยเพื่อที่จะให้ เราอยากให้คนเห็นงานของเราชอบไม่ชอบว่ากันอีกทีนะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบ แต่อยากให้เห็นงานของเรา มีมีคนเคยถามผมว่า ถ้าหนังเรื่องนี้ไม่ได้ฉายจะเสียใจไหม ผมบอกไม่เสียใจ แต่ถ้าหนังเรื่องนี้ผมไม่ได้เล่น นั่นแหละ ผมจะเสียใจ อยากให้ทุกคน ลองไปชมแล้วก็ หวังว่าทุกคนคงจะชอบในสิ่งที่เราตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นอยากให้ทุกคนลองสัมผัสสัจธรรมที่เป็นความจริงในโลกใบนี้ ด้วยตัวคุณเอง เชิญนะครับขอบคุณครับ